ทนายตั้ม นะพยายามที่จะ แก้ข้อกล่าวหา ในการฉ้อโกงว่าเป็นการให้ยืมโดยไม่มีกำหนดการคืน ให้ยืมลงทุนของทนายตั้มนี้อัปเดตนะครับ อัปเดตข่าวของทนายตั้มนะ ตอนนี้ก็คือประกันตัวไม่ได้ทั้งสองคนทั้งทั้งผัวและเมีย นะครับ เออแล้วก็จะมีการออกหมายเพิ่ม นะครับ แล้วก็วันนี้ยังไม่ได้มีแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องของสามสิบเก้าล้านแต่คิดว่าน่าจะแจ้งเร็วๆนี้ นะครับนะ น่าจะแจ้งเพิ่มเร็วๆนี้ นะครับสามสิบเก้าล้านส่วนรถเบนซ์เนี่ยก็อย่างที่บอกนะซื้อสิบสามล้านเนี่ย ราคาจริงมันสิบเอ็ดล้านกว่า นะ ซึ่งที่เจ๊อ้อยเนี่ยเขาก็บอกว่าไปฉ้อโกงเขา นะครับไปฉ้อโกงเขาแต่ทนายตั้มบอกค่าคอมมิชชั่น คอมมิชชั่นล้านห้า ไม่ได้โกงไม่ได้ถือว่าเป็นเงินโกงแต่เป็นคอมมิชชั่นนี่พยายามแก้ข้อกล่าวหาในทุกๆข้อกล่าวหาสามข้อกล่าวหาหลักนะ เออ ก็อย่างที่บอกทนายสายหยุดใช่ไหม ถ้าแก้ข้อกล่าวหาได้ครบสามการฉ้อโกงเป็นปกติธุระก็จะหมดไปมันจะไม่เข้าข่ายหรือสาวไปยาวไปถึงตีความยาวไปถึงการฟอกเงินได้ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ เอ็กซ์ เอส สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อ่า คุณเข้าใจคำว่า เขาแก้ข้อกล่าวหาไหม เหมือนบอสพอเลยอยู่ในคุกศูนย์บัญชาการวันนี้เนี่ยสามข้อกล่าวหาหลัก ใช่ไหม มีอะไรฮะมีรถเบนซ์ เอาเริ่มจากรถเบนซ์ก่อน รถเบนซ์สิบสามล้าน ซื้อจริงๆสิบเอ็ดล้าน นะอันนี้ฉ้อโกง ข้อกล่าวหา ทนายตั้มให้ทนายสายหยุดแก้ข้อกล่าวหาว่า ไอ้สิบสามล้านน่ะ นะจริงๆก็สิบสามล้านนั่นแหละแต่ราคารถมันสิบเอ็ดล้านกว่า ช่องว่างล้านกว่าเนี่ยก็คือค่าคอมมิชชั่นของทนายตั้มซึ่งทนายตั้มไปขอกับเซลล์ ไปขอกับเซลล์ ซึ่งในคอมมิชชั่นนี้เจ๊อ้อยไม่รู้เพราะฉะนั้น ข้อกล่าวหาที่ว่าทนายตั้มฉ้อโกงซื้อรถเบนซ์ก็จะจบสิ้นไปหรือไม่ นะอันนี้ แก้ข้อกล่าวหานะ ของทนายตั้มนะ อ่านี่ในบรรดาสามข้อกล่าวหาหลัก อีกข้อกล่าวหาหนึ่งคือเจ็ดสิบเอ็ดล้าน ฉ้อโกงเป็นปกติธุระหรือไม่ ทนายตั้มก็บอกว่ามีแชทคุยทนายสายหยุดบอกมีแชทคุยว่าเป็นการยืมเพื่อมาลงทุน โดยไม่มี โดยไม่มีกำหนดระยะเวลาคืนเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีกำหนดระยะเวลาคืนไม่ได้เป็นการฉ้อโกง มีเมื่อไหร่ก็จะไปคืนเมื่อนั้นคุณเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าคนชั่วใช้ กลเม็ดแบบนี้มาแก้ข้อกล่าวหาอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ถ้าแก้ข้อกล่าวหาตามข้อกฎหมายเนี่ยก็ต้องดูข้อเท็จจริงว่ามันใช่ไหม เอ่อทนายสายหยุดนะก็บอกว่ามันมีหลักฐานแบบนั้นอ่ะก็ว่ากันไปถ้าแก้ข้อกล่าวหาเจ็ดสิบเอ็ดล้านได้ สองนะ แล้วเงินเก้าล้านในการเขียนแบบบ้าน นี่คือข้อที่สามมันไปฉ้อโกงไหม เออฉ้อโกงหรือเปล่าทีนี้เขาแก้แก้ข้อกล่าวหาว่าเขียนแบบมันสาม ใช่ไหม ส่วนต่างอะไรยังไงตรงข้อที่สามเนี่ยผมไม่รู้ก็เหลือข้อเดียวก็คือเรื่องเขียนแบบนี่แหละที่มันยากเพราะฉะนั้นถ้าตัดเหลือหนึ่งข้อหามันไม่เข้าข่ายเป็นการฉ้อโกงแบบ เป็นฉ้อโกงปกติแบบปกติธุระใช่ไหมเออทีนี้มันก็จะไม่ยาวไปถึงการฟอกเงิน ถูกต้องไหมมันจะไม่ยาวไปถึงฟอกเงินแล้วนะ มันเหลือแค่เป็นการฉ้อโกงธรรมดาและแก้ข้อกล่าวหาให้ได้เรื่องเงินเก้าล้าน นี่ เขาต่อสู้กันอย่างนี้นะครับ นะครับเออนี่อัปเดตข่าวทนายตั้มเอามาฝากกันนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เป็นประโยชน์กับเราเวลาเราไปโดนคดีอะไรมาหรือแต่ถ้าให้ดีอย่าไปคิดชั่วคิดเลวกับคนที่เขามีบุญคุณเถอะนะเออจิตใจเรามันจะไม่ว้าวุ่นนะ คิดจ้องจะเอาเงินคนอื่นเขาเนี่ยผมว่ามันบาปกรรม นะครับมันเป็นทุกข์ นรกอะไรนะอะไรอยู่ในอกนะนรกอยู่ในใจ นะครับไม่ใช่เงินเราก็หวงดึงให้ตายมันก็ไม่ได้อยู่กับเราหรอก นะครับวันนี้เนี่ยจ้องจะเอาเงินคนอื่นเขาจนเป็นทุกข์ จิตใจเป็นทุกข์ คนรอบข้างเป็นทุกข์เมียเป็นทุกข์ลูกเป็นทุกข์พ่อแม่เป็นทุกข์ มีแต่ผลเสียทั้งนั้นเลยกับความโลภ นะครับที่เกิดจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะแก้ข้อกล่าวหายังไง นะจริตความเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องมี มนุษย์เนี่ยมันมีทั้งมนุษย์ไม่ดีและมนุษย์ที่มันดีคุณต้องยึด มนุษย์ที่ประพฤติตัวปฏิบัติดีสินะ นะ ไม่งั้นก็จะมีกฎหมายไว้ทำไมอ่ะวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันสู้กันในเรื่องของวิชากฎหมาย ต้องใช้อย่างนั้นเลยนะเพราะว่าฝั่งหนึ่งที่เป็นจำเลยเนี่ยหรือผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นทนาย ก็ใช้สัพพะปัญญาทั้งหมด ในการที่จะหาช่องรอด ให้พ้นผิดในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของคดีนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาแก้ข้อกล่าวหาอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาหลักฐานมายันนะ หลักฐานบุคคล